สวัสดีนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะพี่น้องคะ ในช่วงเย็นๆ แบบนี้ ลมพัดโชยมาเบาๆ ก็ทำให้มีความสุขในการรับชมเหรียญนะคะ ไม่ว่าเหรียญนี้ท่านจะมีแล้วหรือยังไม่มีที แต่ส่วนใหญ่ท่านที่สะสมเหรียญ แล้วก็ศึกษาเหรียญมาเป็นเวลา 4 ปี 5 ปีแล้ว เป็นอย่างน้อยก็จะมีเหรียญเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับช่องนี้ ถ้าช่องอื่นมี แต่เรายังไม่มี ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเก็บได้มาสักเหรียญไม่ใช่หายนะคะ นี่เป็นเหรียญสตางค์รูธรรมดาเนี่ยก็มีรูตรงกลาง แล้วก็ด้านหน้าก็เรียกอุณาโลมไหมไม่ทราบนะคะ ก็ไปศึกษามา ส่วนใหญ่ก็จะเรียกแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ เหรียญเอียดๆ เล็กๆ อิดเดียวแบบนี้นะคะ ราคาก็นิดเดียวคือ 5 สตางค์ สำหรับ พ.ศ. ก็จะมีให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่า พ.ศ. อะไร แต่มันอยู่ด้านหลัง ด้านหลังโน้นแล้วค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเหรียญนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะคะ ขออนุญาตแป๊บ เอา เสร็จแล้วนะคะ มันไม่ชัด ชัดแล้วนะคะ ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะคะ เนื้อนิกเกิล ซึ่งรูปลักษณ์ของเหรียญที่เขาผลิตขึ้นนี่จังสวยจังงามนะคะ ก็น่าดูน่าชม เป็นเหรียญเอียด 5 สตางค์เอียดนะคะ ถือว่าเอียดเล็ก ด้านหน้าก็เห็นชัดเจนแล้ว เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น พ.ศ. นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นตราจักรนะคะ ก็เรียกแบบนี้นะคะ เราที่ยังไม่รู้จักทีก็สามารถเรียกได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปศึกษามา ก็ดูเป็นรูปจักรนะคะ ตราจักร พ.ศ. ที่เห็นก็เขียนไว้เป็นเลขไทยนะคะ 2462 ซึ่งสวยงามนะคะ ด้านหลังเอาส่องให้แลชัดๆ 2462 ถ้ามีแล้วก็ยกมือส่องไฟฉายมาบอกด้วยนะคะว่ามีแล้ว เพราะว่าแน่ใจนะคะ ท่านที่ศึกษาเหรียญ ค้นคว้าศึกษามาเป็นเวลานานๆ ก็ย่อมมีเหรียญ พ.ศ. นี้แล้ว ถ้าท่านไม่มี ท่านก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนที่ชอบเหรียญด้วยกัน ก็จะพบเหรียญเหล่านี้นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ สำหรับช่องนี้ก็มีอยู่ รู้สึกว่าจะเหรียญเดียวเนี่ยนะคะ สำหรับ พ.ศ. นี้นะคะ พ.ศ.
ซองไรคะ 2462 นะคะ สตางค์รู 5 สตางค์นะคะ เอาพลิกด้านหน้าอีกทีนะคะ ด้านหน้าก็เขียนไว้ว่า สยามรัฐ 5 สตางค์นะคะ ทั้งสวยทั้งงาม ราคานะคะ ไม่ทราบ ถ้าท่านทราบ ท่านคอมเมนต์มาบอกนะคะ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะคะ เป็นการแนะนำคนที่ลงคลิปหลังๆ นะคะ ท่านมีความรู้มากแล้ว ก็ความรู้นั้นแบ่งปันให้รุ่นหลังๆ ที่ลงคลิปใหม่นะคะ ได้มีความรู้ได้ชัดเจนนะคะ สำหรับที่มีอยู่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับราคานะคะ เพราะไม่ทราบว่าเขาซื้อกันกี่บาทนะคะ ก็แพงหวาหน้าเหรียญอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ราคาสูง ไม่ใช่ พ.ศ. ที่นักสะสมต้องการ ถ้า พ.ศ. ที่นักสะสมต้องการหรือรูปแบบที่แตกต่างไป ราคาก็ย่อมมีมากกว่าหน้าเหรียญหลายๆ เท่านะคะ สตางค์รูเอียดๆ เล็กๆ นิดเดียวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าท่านเก็บไว้ก็เป็นความสุขทางด้านจิตใจสำหรับคนชอบนะคะ 5 สตางค์ 2462 ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะคะ ด้านหลังก็เป็นตราจักร ด้านหน้าก็เป็นคุณาโลมนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ลงให้ทุกท่านได้รับชมแค่นี้นะคะ แม้ว่าเล็กๆ น้อยๆ ท่านรับชมสัก 100 200 คลิป มันก็มีความรู้ 100 200 ครั้งนะคะ ครั้งละอิดเดียวก็ยังดีนะคะ ขอบคุณบางท่านนะคะ ที่คอมเมนต์มาเป็นประจำนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณ รู้สึกซึ้งในน้ำใจนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ได้คอมเมนต์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ หรือว่าเข้ามาติดตามที่ยังไม่ติดตามทีนะคะ ก็ขอบพระคุณเช่นกันนะคะ เพราะถือว่าท่านก็มีส่วนร่วมในการเข้ามารับชมช่องเล็กๆ แบบนี้นะคะ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ